สบายดีทุกคน มื้อนี้น้องบังออนจะมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับประเทศลาวของน้องบังออนเนาะจ้ะทุกคน ประเทศลาวถึงขั้นวิกฤตหนักเนาะ ค่ะวิขั้นวิกฤตหนักคือน้ำมันขาดแคลนประเทศ เงินดอลลาร์บ่เข้าประเทศเนาะจ้ะทุกคน และเงินต่างประเทศแข็งโตและเงินกีบอ่อนอ่อนลงเนาะจ้ะน้องบังออนจะมาเล่าเกี่ยวกับนี้เด้อจ้ะทุกคน จั่งใดก็ก่อนที่ไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องบังออนในเด้อจ้า เพื่อจะเป็นเพื่อจะเป็นกำลังใจให้น้องบังออนทำคลิปต่อๆไปเนาะจ้า ขอบคุณหลายจ้า อ่าเริ่มเข้าเรื่องเลยเด้อจ้าทุกคน เข้าเรื่องคือ น้ำมันขาดแคลนเนาะ คือช่วงช่วงที่ผ่านมาบางบางแขวงอะ ปั๊มน้ำมันใหญ่ๆนะก็คือบ่มีน้ำมันเข้าเลยเนาะบ่มีน้ำมันเข้าเข้าปั๊มเลย เพราะว่า เงินเงินกีบที่จะ ที่จะเอาไปซื้อนะเราต้องแลกเงินบาทเนาะจะเราเอ้ยเราต้องแลกเงินดอลลาร์เนาะ เพราะว่าแต่เงินดอลลาร์น่ะ มันแพงแสนแพงแค่ร้อยหนึ่งมันก็ประมาณตกประมาณเท่าใดเกือบล้านกว่าแหละตอนนี้เนาะล้านล้านกว่าของของเงินกีบลาวแหละเนาะแต่ทุกคนเดี๋ยวนี้ มันแบบ มันเลยกลายเป็นว่าช่วงอีกอย่างก็โควิดนำเนาะจ้ะทุกคน โควิดนำโควิดนำมันก็เกี่ยวกับโควิดและบ่มีแบบคนต่างประเทศมาเที่ยวลาวเนาะก็คือเงินดอลลาร์อย่างเช่นต้องต้องการเงินดอลลาร์ที่ไปซื้อไปซื้อน้ำมันเข้าประเทศเนาะช่วงนี้ก็คือวิกฤตหนัก แต่ละปั๊มแต่ละปั๊มนั้นคือบ่มีน้ำมันให้เติมเลย ถึงเจ้าจะมีเงินส่ำใดแต่ก็บ่มีเงินที่จะเติมเนาะก็คือน้องบังออนจะให้เบิ่งเด้อจ้านี่ภาพ เพราะว่าต่อคิวยาวเหยียดเลยจ้ะทุกคน ต่อคิวยาวเหยียดผู้ใดก็ได้คนละตุกสองตุกเนาะต่อคิวแบบเป็นกิโลเกือบเกือบเกือบเป็นกิโลเนาะต่อคิวเพื่อจะไปซื้อน้ำมันเนาะคือช่วงที่แล้ว เพราะว่าผู้ใดก็ขาดแคลนน้ำมัน เพราะว่าต้องใช้รถใช้ถนนเนาะจ้ะทุกคนเพื่อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่อยู่ลาวเรานะ และอีกอย่างก็เงินกีบก็ต้องอ่อนอ่อนอ่อนโตลงเนาะก็คือแบบคล้ายเฟ้อเนาะเงินกีบเฟ้อเงินกีบเฟ้อเพราะหยังเงินกีบเฟ้อเพราะว่าเราบ่ได้แบบอาจจะเป็นเพราะเออมันก็มีส่วนเศรษฐกิจเนาะจ้ะทุกคนเศรษฐกิจของลาวมันแย่ลงเนาะเงินกีบก็เลยเฟ้ออนาคตข้างหน้าน้องออนคิดว่าน่าจะน่าจะเฟ้อกว่านี้หรือ แต่ก็ขอให้มันดีดีกว่านี้เนาะเพราะว่าถามว่าเราเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอะ มันก็บ่ได้มันมันก็บ่ดีดอกเนาะเพราะว่าครอบครัวเราก็อยู่ลาวเนาะจ้ะทุกคน ก็คืออันดับ อันดับต้นๆก็น้ำมันนี่แหล้วเนาะจ้ะทุกคน น้ำมันมันแพงเนาะ น้ำมันมันแพง มีเงิน แต่ว่าบ่มีเงิน แต่จะแต่บ่มีน้ำมันที่จะให้ใช้เนาะ ถึงจะถึงเราจะมีเงิน ลิตรหนึ่งก็ปาไปประมาณซาวพันกว่าเนาะจ้ะทุกคน ซาวเอ็ด ซาวสองพันพู้น ขึ้นแบบขึ้นสุดๆเลยอะ เราสิเอาเงินไปไสแต่ละลิตรแต่ละลิตรบ่แม่นมันสิแบบหลายเนาะ น้อยเดียวเองเนาะจ้ะทุกคน และพอบัดนี้ถามว่า ถามว่าประชาชนลาวเราอยู่จั่งใด ประชาชนลาวเราก็คือแบบ ผู้ใดมีรถก็ต้องหยุด บางคนก็คันบ่ได้ใช้รถใช้ถนนก็คือได้หยุดใช้ไปก่อนเนาะ น้ำมันก็แทบจะบ่มีเติมใส่รถเนาะ เพราะว่ามันขาดแคลนประเทศเนาะ แต่ก็ช่วงล่าสุดก็ เออมีมีมีข่าวออกมาว่าเนาะทุกคน ช่วงล่าสุดมีข่าวมาว่า เออรัฐบาลลาวซื้อน้ำมันราคาย่อมเยาจากรัสเซียเนาะ โดยโดยบ่ผ่านฝรั่งเนาะจ้ะทุกคน โดยบ่ทะโดยบ่ผ่านฝรั่งแบบบ่ได้ อืมบ่ได้สนใจบ่ได้หยังฝรั่งก็คือแบบซื้อในราคาย่อมเยาเพราะว่าเอาประเทศตัวเองก่อนเนาะทุกคน เอาประเทศตัวเองก่อน เอาประเทศตัวเองให้มันแบบบ่ให้ขาดแคลนก่อนเนาะ เดี๋ยวแบบเรื่องอิหยังก็ค่อยไปเว้าทีหลังเนาะ เรื่องยุ่งยากก็ค่อยไปเว้าทีหลังเพราะว่าประชาชนลาวขาดแคลนน้ำมันหลาย น้ำมันแบบสุดๆกว่ากว่าประเทศอื่นเนาะ เพราะว่าบ่มีเงินดอลลาร์ที่จะไปซื้อน้ำมันจากฝรั่งเนาะจ้ะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นว่า น้ำมันขาดแคลน เงินก็ขาดแคลนเนาะทุกคน ทุกอย่างขาดแคลนเบิดของคนลาวเราของประเทศลาวเราแบบบ่อยากสิเว้าเนาะทุกคนก็ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ มันแบบว่า ถามว่ามันถามว่ามันน่ามันน่าเป็นห่วงสุดๆเลย แต่แค่นี้มันก็จักสิเป็นจักสิไปได้จั่งใดเนาะจ้ะทุกคน ช่วงนี้ก็คืออาจจะในเมืองอาจจะแบบได้ใช้น้ำมันอาจจะอาจจะนอกเมืองอาจจะบ่ค่อยได้ใช้เนาะ ก็คือได้ย่างอะไรย่างเอาก็น่าจะ น่าจะมีเรื่องราวดีๆขึ้นเกิดขึ้นของประเทศลาวเนาะ เพราะช่วงนี้มันก็วิกฤตหนักสุดๆเลยนะทุกคน จั่งใดก็ขอฝากแหน่เด้อจ้ะทุกคน น้องบังออนก็สิมีเรื่องเล่าแค่นี้แล้วเนาะจ้ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่รับชมไปแล้วเด้อจ้า สบายดี บ๊ายบาย